น้องนิ่งนิ่งมากเลย คือ
อยู่ในห้องนอน
น้องง่วง นี่ดูจากพุงนะจ๊ะ อิ่มมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Petty Pet Family
Petty Pet Family
วันนี้เรามีสมาชิกนะคะ หงส์หยกนะ ชื่อ What your name
น้ำม นต์
<laughs> What your name
น้ำมนต์
น้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์อ่าน้องน้ำมนต์เป็นหงส์หยกแฟนซีนะจ๊ะ วิธีการดูเพศนะ ตัวนี้สำหรับตัวนี้เนี่ยคาดว่าจะเป็นตัวผู้นะคะ จมูกของน้อง เห็นจมูกของน้องไหมจ๊ะ
สีชมพู
ออกสีชมพูนะ ถ้าเป็นนกเด็กนะจ๊ะ ก็จะดูบนหัวยังมีเส้นๆอยู่ เห็นไหม เส้นๆบนหัว อ่าเส้น
เส้นเส้นนิดนิดหน่อยหน่อย
อ่ะ เห็นไหม บนกระบาลเนี่ยจ้ะ กระบาล
ห้องนอน
อ่า สีของน้องนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ หัวเขาจะเป็นสีเหลืองนะ ลำตัวนะ ปีกเปิกหางเนี่ย ก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะแล้วก็จะมีแซมแซมของสีฟ้านะจ๊ะ
สีเหลือง
ออกม่วงนะ ถ้าในกล้องเนี่ยมันจะดูเป็นสีฟ้านะจ๊ะ แต่ว่าจริงๆแล้วน้องเขาจะสีม่วง
สีม่วง
อ่ะ น้องนิ่งนิ่งมากเลย คือ
อยู่ในห้องนอน
น้องง่วง นี่ดูจากพุงนะจ๊ะ อิ่มมาก อิ่มจริงๆ น้องอายุได้ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ หัดแทะได้แล้วนะ ไม่ต้องกินอาหารลูกป้อนแล้วนะคะ นี่ วันนี้น้องก็ง่วงมากนะจ๊ะ
ง่วง
ดูจากด้านหน้านะ เห็นไหม เห็นจมูกกันไหมคะ น่าจะเป็นตัวผู้นะ อ้วนตุตะ ตรงแก้มจุดเขาเป็นสีขาวนะจ๊ะ ซูมเข้าไป นิดนึง อ่า ใครสนใจ หงส์หยกนะคะ หงส์หยกเลี้ยงง่าย น่ารัก และก็เชื่องจ้า เชื่องเปล่าตัว เนี่ยนิ่งเลย
อยู่นิ่งๆนานๆ
<laughs> โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรานะคะ Petty Pet Family และก็สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักในช่องของเรานะคะ
อย่าลืมกดไลค์ subscribe และกดกระดิ่งดิ้งดิ้ง
นะจ๊ะ น้ำมนต์ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บจื้อ